เราอุทิศบุญอย่างไรให้ได้ผลจริง คำว่าบุญเป็นพลังที่ละเอียดอ่อนโยนและทรงพลัง เมื่อไรที่เราทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล ภาวนา เรากำลังสร้างพลังบุญให้เกิดขึ้นในจิตของเรา และเมื่อเราต้องการแบ่งบุญนั้นให้ผู้อื่น เราเรียกการกระทำนั้นว่าการอุทิศบุญ อุทิศบุญคือการตั้งเจตนา ส่งความดีที่เราทำให้กับผู้อื่น โดยเฉพาะกับผู้ล่วงลับ เช่น บรรพบุรุษ ญาติ หรือเจ้ากรรมนายเวร เหมือนเราได้ทำบุญ แล้วแบ่งบุญนั้นให้เขาได้รับส่วนแห่งบุญที่เราทำไว้ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเป็นสิ่งที่ทำได้จริง โดยเฉพาะเปรตภูมิที่รอคอยส่วนบุญจากญาติผู้ยังมีชีวิตอยู่ อุทิศบุญอย่างไรให้ถูกต้อง การอุทิศบุญไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ไม่ต้องใช้พิธีมากมาย แค่มีใจที่บริสุทธิ์และเจตนาแน่วแน่ ก็สามารถอุทิศบุญได้ถูกต้องแล้ว มีวิธีง่ายๆที่ได้ผลจริง มีดังนี้ หนึ่ง น้อมจิตระลึกถึงบุญที่ได้ทำ เช่น ทำทาน รักษาศีล ฟังธรรม นั่งสมาธิ น้อมระลึกด้วยใจสงบว่าบุญนี้เกิดขึ้นแล้ว สอง ตั้งจิตอุทิศด้วยถ้อยคำง่ายๆ เช่นว่า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ ระบุผู้ล่วงลับหรือเจ้ากรรมนายเวร ขอให้เขาได้รับส่วนแห่งบุญนี้โดยทั่วกัน จงมีความสุข หลุดพ้นจากทุกข์ และไปสู่สุคติด้วยเทอญ สาม แผ่เมตตา ปิดท้ายด้วยความสงบในใจ เช่น สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วจักอุทิศให้ใครได้บ้าง เราสามารถอุทิศบุญได้ทั้ง ผู้ล่วงลับ บิดามารดาญาติเจ้ากรรมนายเวร สัตว์เลี้ยงที่จากไป ผู้มีพระคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือแม้แต่ตัวเราเองในอดีตที่เคยทำผิดพลาดไว้ อุทิศบุญทุกวันดีอย่างไร การอุทิศบุญทุกวันเปรียบเหมือนการส่งจดหมายแห่งความเมตตา ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายได้รับแสงแห่งบุญ ที่อาจช่วยเขาพ้นจากทุกข์และก้าวข้ามเวรกรรมที่ติดค้าง และในขณะเดียวกัน จิตของเราก็เบาขึ้น ใจของเราก็คลี่คลายจากความรู้สึกผิด ความกลัว หรือความยึดติด เพราะการอุทิศบุญคือการให้ทั้งเขาและเรา สรุปสั้นๆ ว่าเราจะอุทิศบุญอย่างไร หนึ่ง ทำความดี สอง ตั้งจิตระลึกบุญนั้น สาม อุทิศบุญด้วยถ้อยคำเรียบง่าย สี่ แผ่เมตตา ห้า ทำด้วยใจจริง ไม่ต้องพิธีรีตอง ตัวอย่างคำอุทิศบุญใช้ได้ทันที ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ ไม่ว่าจะด้วยการทำทาน รักษาศีล ภาวนา หรือฟังธรรม ขอจงสำเร็จแก่ ชื่อ บุคคล หรือเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้โดยทั่วกัน จงพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความเศร้า ไปสู่สุคติ เทอญ สาธุ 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 ขอบคุณที่รับฟังช่องกระแสธรรม ขอให้คุณได้แบ่งบุญอย่างเบิกบาน และมีใจที่โปร่งเบาในทุกวันนะคะ